สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับปิยวัฒน์จิตมาและนี่ฮะสองรุ่นหลักของ Ford ที่เพิ่ง เปิดตัวใหม่วันนี้ครับก็คือเป็นถือว่าเป็นการปรับโฉมครับขวามือของผมคือ Raptor X ฮะ ปรับให้มันดูดีดูหล่อดูบึกบึนมากขึ้นเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดส่วนฝั่งซ้ายมือของผมนี่ฮะ Ford เอ็กซ์ แอล Street Special Edition ครับ ผลิตขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของเขาแล้วก็ผลิตในจำนวนที่จำกัดด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขามีความพิเศษอะไรบ้างโดดเด่นอย่างไรเท่อย่างไรเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้กันก่อนฮะ Raptor X โอ้โหตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในใจของผมเหมือนกันเป็นกระบะออฟโรดที่ พร้อมลุยจริงๆฮะตัวนี้ฮะราคาของเขา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับเนี่ยตัวนี้แล้วก็แถมมี ออปชั่นของเขาเสริมขึ้นมาก็คือการรับประกันของเขาแน่นอน Ford เขามีให้อยู่แล้วฮะรับประกันระบบเกียร์เครื่องยนต์ สิบ ปีฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปฮะในรุ่นนี้ ก็มีหลักๆเลยเลยที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือสติ๊กเกอร์ที่ติดเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับด้านหน้ายาวไปจนถึงหลังคาสไตล์นี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่ออกแบบโดย ออสเตรเลียของเขานะฮะทีมออสเตรเลียของเขาซึ่งมันสะท้อนเห็นถึงความเป็น รถที่มี performance สูงของเขานะฮะตัวนี้ มีสติ๊กเกอร์ด้านหน้านี่ครับมีลูกเล่นตรงนี้เสริมขึ้นมามันทำให้ดู มีมิติมากขึ้นดีกว่าฮะตัวรถเขาจะมีมิติมากขึ้น ชุด กันชนหน้าของเขานี่ฮะ ดูครับกันชนหน้าของเขานี่ก็ปรับเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะมีลูกเล่นเพิ่มสีสันเข้าไปฮะ อย่างเช่นด้านล่างของเขานี่เราจะเห็นหู รากจูงของเขานะ เปลี่ยนเป็นสีแดงครับก็เพื่อให้รับกับ ขีบด้านบนของสติ๊กเกอร์ด้านบนนี้นะฮะ มันก็จะดู ผมว่ามันดูเท่ขึ้นนะ ในรุ่นนี้ฮะ มีสปอตไลท์มาให้ครับด้านข้างล้อยังบึกบึนเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ ยาง เค โอ ทู ของเขาฮะผลิตขึ้นมาเฉพาะ Raptor เท่านั้นครับเนี่ยฮะเป็นยาง all terrain ฮะ เค โอ ทู โอ้โหผมว่ามันเท่จริงๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะมีโลโก้ฟอร์ดนี่ เป็นสีเทามาให้ แม่ โดดเด่นโดดเด่นนะตัวนี้สติ๊กเกอร์ด้านข้างของเขาก็เฉกเช่นเดียวกันฮะนี่ฮะเป็นลายที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ครับตัดขอบด้วยสีแดงนะ ยาวมาเลยเป็นสติ๊กเกอร์จากโรงงานเพราะฉะนั้นเรื่องความที่จะหลุดล่อนง่ายๆโดนแดดแล้วลอกเหมือนไปติดตามร้านคงไม่ใช่ครับเขามีมาให้แล้วนี่ดูเท่แน่นอนครับด้านหลังนี่ก็เพิ่มสติ๊กเกอร์ตรงนี้ขึ้นมาอีก หนึ่งจุดนี่ครับมันทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น roll bar นี่ฮะ ติดมาให้เป็น roll bar แบบกลมนะนี่ ก็สไตล์ออฟโรดเข้ามาให้ครบๆครับด้านหลังนี่ฮะ หูลากก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ โลโก้เปลี่ยนไป เป็นสีดำนะ มันดูแข็งแกร่งมากขึ้น ดูดุดันมากขึ้นจริงๆฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ พร้อมโลโก้ Raptor ฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายใน ภายในเขาก็มีปรับเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ภายนอก ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวมานี่ ขายดิบขายดีเหมือนกัน ใครจะไปคิดฮะ กระบะที่มันเหนือกระบะอีกที เป็นรถออฟโรดที่เหนือออฟโรดปกติจากโรงงานอีกที เขาทำออกมาแล้ว ฟอร์ดทำมาค่อนข้าง ลงตัวฮะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูภายในครับ ภายในปรับเปลี่ยนไปฮะท่านผู้ชมครับ ก็จะมีอย่างเช่นชุดด้ายที่เราเคยเห็นจากเมื่อก่อนเป็นสีขาวนะ ตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดแล้ว เดินด้วยด้ายสีแดงฮะ วัสดุยังเป็น soft touch ตกแต่งสีในด้วยสีดำ โอ้โห เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่เสา A เสา B รวมไปถึงหลังคาก็เป็นสีดำหมดเลยฮะตอนนี้ เบาะนั่งก็เป็นหนังสลับกับอาคันทาร่า ดูดีดูดี ใช้ได้เลย นี่ฮะ บอกผมว่าดูเท่ดีนะ อันนี้ฮะ เป็นสีเทาสลับสีดำ เดินด้ายสีแดง มีตรงกลางเป็นอาคันทาร่าฮะท่านผู้ชมครับ เป็นแบบ bucket seat โอ้โห ห่อตัวดีจังเนี่ย พวงมาลัยยังมี paddle shift ขนาดใหญ่มาให้ อันนี้ดูผมชอบจริงๆฮะ Raptor เนี่ย ใครได้สัมผัสผมว่าก็ต้องก็ต้องชอบเขาอะถ้าคนชอบขับรถโหดๆหน่อยนะ พวงมาลัยมี mark ตรงกลางมาให้ยังมีอยู่เช่นเดิมครับ ของดียังมีอยู่เช่นเดิมก็เพิ่มเติมคือความดุดันและความเท่ของเขาฮะ ในรุ่นนี้ที่ให้มา เครื่องยนต์ยังเป็น สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่ เกียร์ สิบ สปีด เนี่ยเท่ฮะท่านผู้ชมครับ เข้าออกง่ายฮะ เพจเพจด้านข้างก็จะเป็น Ford Performance นะ สีแดง เห็นได้ชัดเจนครับ ติดมาให้ด้วย นี่ครับ นี่ตัวนี้ยังมีมาให้ฮะ เท่มาก เท่มาก ใช้ได้เลยผมว่านะ แล้วก็ระบบช่วงล่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ฟ็อก การสะเทือนของเขายังเป็นฟ็อกอยู่เหมือนเดิมนะ ซึ่งเป็นกระบะ น่าจะเป็นรุ่นแรกเลยอะที่ออกจากโรงงานแล้วใช้ฟ็อกมาเลย นี่ฮะต้องยกให้เขา เป็นตัวแรกเลยที่ใช้มา ผมก็มีโอกาสได้ไปบินกับเขาเหมือนกันฮะ ไปกระโดดเนินอยู่หลายรอบเลย สมรรถนะค่อนข้างดีครับตัวนี้ การันตีอยู่แล้วครับ เท่ฮะ เอาเป็นว่าคือโฉมนี้ก็ปรับเปลี่ยนขึ้นมา หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการเสริมบุคลิก ให้เขาดูดีขึ้น ให้เขาดูบึกบึนขึ้นฮะ Ford นี่ฮะ Raptor X ตอนนี้ก็ พร้อมวางจำหน่ายแล้ว ใครสนใจอยาก ได้อยากครอบครองก็ต้องไปดูฮะท่านผู้ชมครับ แต่เอาเป็นว่าคือผมเห็นแล้วก็ยอมรับจริงๆว่าเขาเท่จริง นี่ฮะปรับโฉมมาครั้งนี้ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่อง ภายนอกสติ๊กเกอร์ ภายในปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่พวกได้ ออปชันต่างๆยังคงมีเหมือนเดิมเช่นเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปครับท่านผู้ชมครับ ล้อก็ สองแปดห้า เจ็ดสิบ ก็มีเหมือนเดิม ลายยังเป็นลายเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงฮะเครื่องยนต์ก็ สองจุดศูนย์ ลิตรของเขา นี่ฮะเทอร์โบคู่เกียร์ สิบ สปีด สองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรครับนี่ฮะมีมาให้ครบถ้วนครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกรุ่นหนึ่ง ด้านหลังของผม เอ็กซ์ แอล Street Special Edition รุ่นนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเพราะมันจะเป็น Special Edition จริงๆ เพราะผลิตแค่ สามร้อย คันเท่านั้นฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันไอ้กระบะเท่ๆแบบนี้จากโรงงาน Ford เขาทำมาแล้วไปครับ มาดูกันต่อท่านผู้ชมครับในรุ่นนี้ฮะ เอ็กซ์ แอล Street Special Edition ของเขาฮะ ก็ ที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือสติ๊กเกอร์เนี่ยเขามีคาดมาให้ผมว่าสไตล์นี้นี่จะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นแบบสไตล์เดียวกับ ทีม Thailand Racing ฮะ ของเขาก็คือฤดูกาลที่แล้วเขาก็โชว์ผลงานได้ดีนะ Ford เขาก็ลงสนามด้วยนะนี่สะท้อนให้เห็นถึงสมรรถนะของเขาเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ หก สปีดฮะในรุ่นนี้ครับ เอ็กซ์ แอล Street ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทอ่านี่ตัวนี้ เขาออกมาแค่ สามร้อย คันผลิตมาแค่ สามร้อย คันฮะกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็น โลโก้ Ford ขนาดใหญ่ซึ่งกระจังแบบนี้เขาบอกว่าจะเป็น รถที่สะท้อนเห็นถึงเป็นรถสมรรถนะสูงของ Ford ฮะถึงจะใส่แบบนี้ได้แต่ผมว่าตอนนี้เขาก็มาอยู่ใน รุ่นนี้แล้วนั่นหมายความว่าตัวนี้ก็จะแรงขึ้นด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องไปลองนะท่านผู้ชมครับตัวนี้แต่ว่าที่แน่ๆคือเท่แน่นอนนะเท่แบบสไตล์ Ford เลยอะ แบบทีมแข่งเขาก็ใส่แบบนี้แล้วนะเนี่ยไฟหน้าก็ยังเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดาครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้ามาครบฮะชายล่างก็จะมี นี่ครับกระจังตัวนี้มาให้ฮะ เพิ่ม ตัวนี้ขึ้นมาฮะ นี่ฮะสปอยเลอร์ด้านล่างขึ้นมา เสริมกันกระแทกตรงนี้ฮะทำเป็นสีบอลแต่จริงเป็นชิ้นเดียวกันนะแต่ทำสีใหม่ นี่ครับล้อเป็นสีดำ นี่ท่านผู้ชมครับยางเป็นยางดันลอปนะเป็นล้อสีดำ แจ๋วมากฮะ ล้อของเขาเท่ ทำเป็นสีดำเลยขนาดสิบหกนิ้วฮะยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก โอ้โห เรียกได้ว่าดูดีเลยดูดีสติ๊กเกอร์ด้านข้างก็ที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนนะท่านผู้ชมเนี่ย รุ่นที่เราเคยไปทดสอบตอนนั้นเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้เป็นแบบใหม่ ไม่ใช่ละสติ๊กเกอร์ออกแบบใหม่ฮะด้านข้าง สีขาวแดงครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านข้างมาให้ นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ สปอยเลอร์ยาวเลยฮะด้านข้างไม่ใช่เฉพาะแค่หัวเก๋งนะ ยาวมาถึงด้านท้ายเลยถึงซุ้มล้อด้านหลังเลยเนี่ยฮะมีมาให้ต่อเนื่องมาถึงกระบะเลยอ่าตัวนี้มีมาให้แล้วเท่รวมถึงด้านหลังนี่ครับ ขอบตรงนี้มีมาให้ด้วย กระบะไม่ได้ผ่อนแรง มีมาให้นี่ฮะตัวนี้แต่ว่าโลโก้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นตัวนู้นจะเป็นสีดำนะท่านผู้ชมครับ ดูเท่ครับดูเท่ผมว่านะ คือสายซิ่งนะผมว่าเอาไปแต่งอีกนิดหน่อยผมว่าก็แหมวิ่งนี่ก็ได้รูปแบบของ street แล้วใช้ได้เนี่ยเพิ่มเอาเป็นว่าถ้าคุณขับนี่ผมว่าเด่นแน่ๆเท่แน่ๆครับเพราะว่าฟอร์ดเขาทำมาขนาดนี้แล้วฮะมาดูภายในกันหน่อยไหมท่านผู้ชมครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะแต่ว่ามีลูกเล่นตรงกลางครับอันนี้เป็นวัสดุตรงกลางนี้แข็งนะเออผมว่าตรงนี้เขาทำดีนะ ตรงกลางเนี่ยข้างๆก็มีปีกขึ้นมารับก็จะสไตล์ bucket seat เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะนี่ฮะ open cab เปิดนิ่มๆผมชอบจริงเลย cab ของเขาเนี่ยเปิดมาเป็นสองจังหวะนี่แล้วก็เปิดออกไปสุดแม่ดูฮะเก้าสิบองศาเลยเข้าออกด้านหลังนี่ได้ง่ายนะไม่มีเบาะนั่งด้านหลังมาให้อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับนี่ผมลองนั่งหน่อยนี่ครับโอ้โหเบาะนิ่มมากโอ้โหเนี่ยเกียร์หก speed ครับ ยกเข้าเกียร์ถอยหลังยกนะนี่ท่านผู้ชม ถอยหลังสรุปภายในก็ตามราคาครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นตัวพิเศษของเขาคือทำขึ้นมาเพื่อสนองกลุ่มคนที่ต้องการความ special จริงๆครับเพราะสามร้อยคันน่ะถ้าคุณซื้อไปคุณก็เป็นอาจจะเป็นคันที่ร้อยคันที่ร้อยห้าสิบมันไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยสามร้อยคันเท่านั้นเองฟอร์ดประเทศไทยเขาทำออกมานี่ฮะพวงมาลัยก็เป็น multifunction ฮะซ้ายขวา ดูเท่นะท่านผู้ชมครับถ้าดูเท่เป็นส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ soft touch ชุดนี้ไม่ใช่ soft touch หลังคาเป็นแบบ two-tone เป็นสีขาวถ้าเป็น Raptor เมื่อกี้เป็นสีดำเลยแต่นี่ว่าไม่ใช่ soft touch เนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยรุ่นนี้เกียร์ manual เนี่ยมีลิ้นชักมาให้ ผมว่า ถ้า สายซิ่งได้ลองขับนะผมว่าน่าจะชอบอยู่เหมือนกันเนี่ย ตัวนี้เพราะมันแทบไม่ต้องไปทำอะไรละอาจจะให้ดูเท่สักหน่อยอาจจะไปเปลี่ยนล้อแม็กก็ดูเท่ขึ้นมาแล้วอยากได้ยางใหญ่กว่านี้ก็ไปเปลี่ยนนิดนึงแต่ผมว่าเดิมๆมันก็ดูดีแล้วนะสปอยเลอร์ก็รอบคันอยู่แล้วตกแต่งรอบคัน พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าท่านผู้ชม power ไฟฟ้าผ่อนแรง นี่หน้าจอแปดนิ้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะกระจก ปรับได้ลดแสงอัตโนมัติไม่ไม่อัตโนมัติแต่ว่าปรับลดแสงได้นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับหน้าจอข้อมูลด้านหน้า dot matrix ของเขาขนาด สองจุดสาม นิ้วโอ้ใหญ่อยู่นะแสดงผลข้อมูล มองได้ชัดเจนนะเรือนไมล์ก็เป็นทรงกลมถ้าตัวเลขเป็นอนาล็อก นี่ฮะ ดูดีดูดีเข็มไมล์เป็นสีฟ้าแม่ ลูกเล่นแต่ผมว่า Ford เขายังไงก็ยังใส่ใจอยู่นะ ในรายละเอียดของเขาเนี่ยต้องยอมรับครับตรงนี้ฮะมีช่องไฟ สิบสอง โวลต์มาให้มี ยู เอส บี สอง พอร์ตเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับกุญแจรีโมทพับได้ตัวนี้เขามีมาให้นะ ครบครบ เรียกว่าต้องครบครบฮะ จออุ้ยเมื่อกี้พูดผิดไปนะจริงๆแล้วจอมัน touch screen จอเป็นแบบ touch screen Apple CarPlay ต่อได้เลยเสียบได้เลยฮะ Apple CarPlay ของเขาแล้วก็ Android Auto ตัวนี้รองรับแล้ว ใช้ได้เหมือนกันนะผมแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยเชื่อผมนี่เพราะผมใช้มาหลายรอบผมพูดเสมอว่าของ Ford เนี่ย เขาทำงานเร็วจริงๆตั้งแต่ยุคแรกๆแล้ว ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็น สองจุดสอง ลิตรฮะ วี จี Turbo ฮะ Intercooler เกียร์ธรรมดา หก สปีด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้ ครบถ้วนฮะถุงลม เอ บี เอส อะไรพวกนี้มีมาให้ฮะ อี บี ดี ตัวนี้มีมาให้ครบฮะ ท่านผู้ชมครับ เป็นไงฮะท่านผู้ชมครับหลังจากดูทั้งสองคันนี้แล้วทั้งสองรุ่นที่เขาเปิดตัวขึ้นมาใหม่ฝั่งนี้ก็จะเป็น Special Edition สามร้อย คันเท่านั้น หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนี่นะฮะ เอ็กซ์ แอล Street นะ Special Edition นี่ต้องบอกว่าอยากได้รถเท่ๆสไตล์นี้สติ๊กเกอร์รอบคันจากโรงงานของเขาให้มาแบบนี้เลยฮะมีสองสีสีน้ำเงินและสีดำ ก็อยากได้ลองไปดูฮะที่โชว์รูมครับท่านผู้ชมครับจ่ายนิดหน่อยอยากได้รถแรงๆขับสนุกเพลินๆก็นี่ฮะลองไปดูครับสามร้อยคันนะคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่มีแค่สามร้อยคันนี่ส่วนฝั่งนี้ก็แน่นอนฮะรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งหัวใจต้องแข็งแกร่งพอสมควรฮะ Raptor X ฮะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฮะท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์เกียร์สิบสปีดของเขารับประกันสิบปีนะฮะบอดี้นี้โฉมนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนรุ่นที่ ไม่มีสีสันอะไรเลยมันเป็นแบบเรียบๆแต่ว่าโฉมนี้เขามีสติ๊กเกอร์มาให้เดี๋ยวจะน้อยหน้ากันไปไม่เป็นไรมาดูฮะรุ่นนี้ท่านผู้ชมครับจัดเต็มเหมือนกันออปชั่นไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยที่ยังอยู่ครบถ้วนฮะมันเป็นกระบะที่เหนือกระบะนะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าทั้งสองรุ่นนี้เปิดแล้วให้จองแล้วให้สัมผัสกันแล้วท่านชอบแบบไหนก็ลองไปดูฮะที่โชว์รูมของ Ford ทั่วประเทศเขาพร้อมต้อนรับ อยากให้คุณเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาฮะวันนี้ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมฮะก่อนจากกันไปฮะอย่าลืมติดตามเราด้วย Subscribe ให้หน่อยฮะกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดซึ่งกันและกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ